วันนี้เราจะเข้ามาคุยกับหนึ่งในน้องของ Time Machine Studio นะครับ กับน้องโมเมที่ตอนนี้ได้สอบเข้าที่ Architectural Association นะครับ ก็คือ เอ เอ ที่อังกฤษนะครับ เราจะมาสอบถามเรื่องของประสบการณ์แล้วก็การทำพอร์ตกัน แล้วพบกันครับ โมเมอะไรที่ทำให้อยากเลือกเข้าคณะสถาปัตย์นะครับ
ก็คือตั้งแต่เด็กเป็นคนชอบศิลปะอยู่แล้ว ชอบการ painting ชอบการ drawing
อืม
แต่พอโตขึ้นมาเราก็ต้องแบบคิดถึงว่าแบบอืมต่อไปนี้อะในอนาคตเราจะแบบมีเงินเยอะเท่าไหร่ เราจะต้องใช้ชีวิตยังไง
<laughs> เฮ้ยเรื่องสำคัญเนาะเรื่องสำคัญโอเค
ใช่ก็คิดไปคิดมาก็ไปคุยกับคุณแม่คุยกับคุณพ่อเขาก็แบบบอกว่าอืมเรียนศิลปะคงมีแค่ค่าขนมแล้วก็หมดตัวไม่มีชีวิตแบบภายนอกทางด้านศิลป์เขาก็เลยแบบบอกว่าอืมงั้นก็ไปเรียนสถาปัตย์เขาไม่ได้บอกให้เราไปเรียนนั่นแหละเขาแค่แบบ suggest แล้วก็แบบเอาข้อ suggest นั้นแล้วเราก็ไป research ต่อแล้วแบบเมย์เองอ่ะก็ค่อยๆโยงกลับไปแบบใน past ว่าแบบอืมตั้งแต่ตัวเราเราแบบมองอะไรบ่อยเรา observe อะไรบ่อยเราชอบอะไรเราไม่ชอบอะไร แล้วก็ค่อยๆแบบเชื่อมเชื่อมโยงแบบของแต่ละอย่างขึ้นมาแล้วก็คิดว่าแบบสถาปัตยกรรมเนี่ยแหละมันจะเป็นแบบคณะที่แบบอยากเข้าที่สุดแบบ
แล้วเราเลือกมหาวิทยาลัยไหนบ้างในการที่เราจะเลือกเข้าสถาปัตย์
ก็ตอนแรกเมย์ดูแค่มหาลัยอังกฤษเลยแล้วก็รู้สึกว่าแบบมันเจ๋งอ่ะก็เลยอยากเข้า
อืมโอเคโอเคแล้วเราได้ดูมหาลัยไทยไว้ด้วยไหม
มหาลัยอังกฤษการตอบรับแบบการยื่นเข้าอ่ะมันจะตอบรับช้ากว่ามหาลัยไทยเมย์ก็เลยเลือกมหาลัยไทยไว้ก่อนเหมือนเป็น choice เผื่อเผื่อไม่ติดอังกฤษก็สามารถมาเข้าที่ไทยได้
อ่า เข้าใจ แล้วจริงๆแล้วสิ่งที่ต้องเตรียมตัวในการเข้าที่อังกฤษนะครับคือเราต้องเตรียมตัวอะไรบ้าง
ก็คืออย่างแรกที่สุดเลยก็คือคะแนนการเรียน ก็ปกติอังกฤษจะรับเป็นของเมย์เรียนเป็น ไอ บี เป็น diploma อย่างหนึ่งที่เหมือนแบบเหมือน จี พี เอ อะแต่ว่ามันเป็นตัวเลข ไอ บี แล้วเขาจะขอ requirement อะไรเราก็ต้องทำให้ผ่านก่อนอันนั้นคือแบบสิ่งสำคัญที่สุด
อืม
แล้วก็สิ่งที่สองสำคัญคือรู้สึกว่า portfolio มันต้องเป็นของตัวเราเอง เราไม่ควรไปแบบไปดูของพอร์ตคนอื่นแล้วก็แบบหยิบงานเขามาใส่หยิบงานเขามาใส่หยิบลายเส้นเขามาใส่คือแบบเราควรทำไปเรื่อยๆแล้วก็แบบ refine งานเราไปเรื่อยๆเพื่อให้มันออกมาเป็นแบบชิ้นงานของเราเองที่เราแบบไม่ได้ไปก๊อปมาแต่ว่าเราสามารถแบบ take inspiration from แบบของต่างๆงานคนอื่นได้สถาปนิกคนอื่น
แล้วถ้าอย่างนั้นเราพี่จะขอให้เราเลือกแบบสักสอง portfolio เนาะแบบอยากจะพูดเรื่องงานไหนบ้างอะไรเงี้ยโอเคมาเรามาดูกันนะ
ก็งานที่ชอบก็มีอยู่แบบมีอยู่มากๆก็คือแบบงานหนึ่งแต่ว่าเดี๋ยววันนี้พูดสองงานก็งานแรกจะพูดเกี่ยวกับงานที่เมย์ทำเกี่ยวกับเอิ่มเสียง ก็คือตอนแรกอะอยากเราแค่ชอบแบบฟังเพลงใช่ไหม แต่ว่าแบบรู้สึกว่าฟังเพลงมันเป็นอะไรที่แบบ basic ทุกคนก็ชอบทำ แต่ว่าแบบการที่เราสามารถแบบใช้เสียงแล้วสื่อให้คนอื่นรู้ได้ว่าแบบเพลงนี้มันสื่อให้ถึง emotion อะไร อันนั้นมันก็เป็นสิ่งที่ basic ใครๆแบบนักดนตรีทุกคนอะ นั่นก็คือแบบ goal ของเขา แต่ goal ของเมย์ในแบบโปรเจกต์นี้คือการที่ทำให้คนที่แบบหูหนวกอะสามารถเห็นเสียงได้ การที่เราใส่ sensory เหมือน eye เราลงมาในแบบโปรเจกต์นี้รู้สึกว่ามันทำให้แบบเราต้องคิดวิธีแล้วก็แบบ solve the problem มากขึ้น ก็เลยเหมือนเริ่มจากการวิเคราะห์เสียงเลยแบบแต่ละเพลงมันมี mood มีโทน มีแบบแสงสีเสียงอะไรบ้าง แล้วเราก็ค่อยๆแบบหาวิธีแปลรูป ก็คือก็ค่อยๆแปลแบบแปลรูปแต่ละเสียงแต่ละอันให้มันมากลายเป็นแบบ curve กลายเป็นแบบ surface ใหม่ แล้วหลังจากนั้นเราก็ explore ไปทางด้านแสง ทางด้านการ movement การ distort ของ fabric อย่างหนึ่งหรือ material ในที่นี้แบบเลือกเป็นเหมือนเป็น material ที่มันแบบบางๆ สามารถแบบขยับได้ง่ายๆ แล้วก็มีความอยากใส่แบบความพริ้วลงไปในงาน อันนี้คืองานนี้แบบที่จริงแล้วมันไม่ค่อยมีอะไรมาก แต่ว่าเป็นงานที่อยากทำให้สวย แล้วก็เป็นงานที่อยาก ทำให้มันมีแบบความแบบ explore material หลายๆ อย่าง
อืมจริงๆแล้วแสงกับตัวการขยับเนี่ยก็เป็นสิ่งที่คนที่อาจจะมีความบกพร่องการรับรู้ทางประสาทสัมผัสด้านหูเนาะเขาสามารถรับรู้ได้ง่ายขึ้นใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ
ซึ่งเสียงแล้วก็ movement แล้วก็แสงเนี่ยก็มาจากการขยับจากเสียงใช่ไหมจริงๆแล้ว
ใช่ค่ะ
อ่าโอเคแล้วงานที่สองที่อยากจะพูดถึงนะครับ
ก็งานนี้มันจะออกแนวไปทางด้านแบบ research มากกว่า คือเป็นคนแบบชอบ research อยู่แล้ว คนชอบแบบ brainstorm เมย์ก็เลือกแบบสิ่งที่ชอบอยู่แล้ว ก็คือเรื่องกระดูก คือเข้าไปไม่รู้หรอกว่าแบบกระดูกมันทำมาจากอะไร แบบไม่แคร์เลยอะคือแบบไม่ใช่เด็ก bio อะก็มาก็เอากระดูกมาแล้วก็มานั่ง research ว่าเออ structure มันเป็นแบบนี้นะ แล้วแบบเราสามารถแบบ look at แบบ each of the properties เหมือนเห็นว่า property มันมีความเป็นรูโปร่งๆ แล้วก็มีความที่แบบรูโปร่งๆพวกเนี้ยมันต่อกันเป็นท่อนกระดูก แล้วมันสามารถรองรับน้ำหนักทั้งตัวคนได้แบบนั้น แล้วก็ค่อยๆมา develop เป็นไอเดีย develop เป็น creation แล้วก็พยายาม co research ให้ติดกับ design มากที่สุด
แสดงว่าจริงๆแล้วเราก็พยายามจะ research เรื่องของตัวทะเลด้วยใช่ไหมครับในการแบบเป็นที่อยู่อาศัย
ใช่ อันนี้คือมาเหมือน implement ทีหลังว่าแบบเออที่เรา research ไปที่เรา design ไปอะเราสามารถแบบเอาไปใช้ solve problem อะไรแบบ ในชีวิตจริงได้บ้าง
อืม
ก็เลย
แล้วเห็นว่าในงานเนี้ยจะมีเรื่องของตัวขนมด้วยป่ะที่เราเอา candy มา explore ว่ามันมีอะไรบ้าง
อ๋ออ๋อใช่ก็แบบตอนแรกก็แบบอืมน้ำตาลน้ำตาลมันเป็นสิ่งที่แบบสามารถแปลงแบบแปรรูปได้เป็นหลายอย่างก็คือตอนนี้เราแบบเราเรากำลังมีแบบกระดูกอันนึงอยู่แต่เราไม่สามารถแบบเพราะว่าเราไม่มี microscope เราไม่มี lab equipment มานั่งดูกระดูกโครงสร้างกระดูกแต่เราอ่านมาว่ากระดูกอะมันเป็นแบบ whole แบบ porous เยอะๆอะมันต่อกันเหมือนเป็นแบบเป็น mass หนึ่งอะ เราก็เลยไปเอาน้ำตาลหาวิธีทำให้มันมีแบบคาร์บอนอยู่ข้างในเยอะๆ แล้วก็อัดมันลงมาให้มันเหมือนหิน แล้วก็ลองไปแบบ test อะไรแปลกๆแบบโดนน้ำบ้างโยนบ้างอะไรแบบนั้นอะแล้วก็แบบ
แสดงว่ามันพูดถึงเรื่องของ density ด้วยใช่ไหมครับกับตัวนี้
ใช่ก็แบบมันมีหลายอย่างมากอะค่ะ
อ่าโอเค
ถ้าอยากรู้ก็แบบเดี๋ยว
ต้องไปเปิดดูใช่ไหม
ใช่ไปเปิดดูหรือไม่ก็มาถามโดยตรงก็ได้ค่ะก็เดี๋ยวอธิบายให้ฟัง
โอเค <laughs> เอาต้องฝาก contact เลยนะถ้างั้นโอเคครับผม
ก็เยอะมาก
อ่าแล้วสรุปแล้วงานสุดท้ายเราได้อะไรมาจากการ research เรื่องกระดูกและทะเล
งานนี้ก็คือได้มาว่าแบบการ process ในการดีไซน์มันแบบ tedious มันแบบวนมาก มันวนจนเราคิดว่าเราจะเบื่อ แต่เราไม่เบื่อเพราะว่าแต่ละแต่ละ step ที่เราแบบ refine มันกลับไปคิดกลับไปแบบวนไปเรื่อยๆอ่ะคือมันก็จะมีสิ่งอะไรใหม่ๆ หรือ detail ใหม่ๆ ที่เราแบบแบบไม่ notice ไม่ได้ observe ตอนแรกแล้วระหว่างแบบใน design process อันเนี้ยเมย์ก็แบบเหมือนมี research เพิ่มเข้ามาด้วย
อืม
มันก็แบบทำให้แบบงานมันครบในทุกด้านแล้วแบบจะมาถามเรื่องอะไรเกี่ยวกับงานก็แบบคงมีคำตอบให้ค่ะ
อืมเพราะว่าจริงๆแล้วการที่เราได้ research งานหนึ่งมาแล้วเราต้องจบเป็นงานหนึ่งงานเนี่ยมันมันอาจจะไม่ใช่แค่จุดจบเดียวเนาะมันหมายถึงว่ามัน
มันไม่ใช่
มันเป็นแค่เหมือนผลลัพธ์ของหนึ่งช่วงเวลาที่เราใช้ research นี้มาเรียกว่า apply ใช่ไหมครับแล้วก็หลังจากนั้นเมื่อไหร่ที่เราแบบสามารถมอง
ใช่
research นั้นในอีกช่วงเวลาหนึ่งเนี่ย execution มันก็อาจจะเปลี่ยนไปงานจบมันก็จะสามารถโตได้มากขึ้นอะไรเงี้ยพี่ว่านั่นก็เป็นเสน่ห์ของของงานออกแบบเนาะที่ที่ที่คิดว่าแบบทำให้คนที่อินในด้านเนี้ยเขาเขายังอินแล้วก็สนุกมันต่อไปบางที
ใช่ ใช่ ใช่
เขาเอา research นี้ไปใช้กับงานจริงบางอย่างแล้วเวลาเขาไปอีก exhibition หนึ่งหลายๆปีเขาอาจจะเอางานนี้มาทบทวนแล้วก็โตต่อยอดจากตรงนั้นไปอันนี้ก็น่าสนใจมากครับแล้วก็
อืม ใช่ แต่คือแบบรู้สึกว่าแบบ challenge หนึ่งก็คือการจบงาน คือมันแบบเป็นได้หลายอย่างเกินไปอ่ะ มันไม่ใช่เป็นได้หลายอย่างเกินไปมันแบบหัวข้อมันใหญ่เกินไปอ่ะ คือแบบเราจะหาวิธีแบบให้มันเป็น solution ได้สิบอย่าง แต่เราต้องเลือกอย่างหนึ่งที่แบบจะแบบสื่อถึงแบบ skill เราให้มหาลัยดู แล้วก็แบบสื่อถึงตัวเราว่าแบบเราแบบชอบตรงไหน
อืม เห็นด้วยครับเพราะว่าจริงๆนั่นก็เป็น point ของมหาลัยเนาะคือเราเขาอาจจะไม่ได้อยากดูตัวตนเราทั้งร้อยเปอร์เซ็นต์แหละแต่ว่าเขาอยากจะดูความพร้อมของเราเนาะในการจัดการในแต่ละส่วนที่เขาต้องการดู
ใช่
นะครับแล้วจริงๆแล้วถ้าเราต้องแนะนำเนื้อหาที่ควรรู้สำหรับการทำพอร์ตแบบสิ่งที่จำเป็นในการต้องเข้าใจมันต้องทำความเข้าใจในช่วงเวลาหนึ่งเนี่ยเริ่มทำพอร์ตเนี่ยเราจะแนะนำอะไรดีครับ
อืม คิดว่ามันมีสามอย่าง อย่างแรกคือการ storytelling การเล่าเรื่องของ port ว่าแบบมันต่อตั้งแต่ต้นจนจบ ทำยังไงให้แบบเอ่ม ครูที่เขามาเหมือนมา interview เราอะหรือว่าคนที่มาตรวจงานเรารู้ว่าแบบอืมเราเล่าจากตรงนี้ถึงจบโปรเจกต์อะมันต้อง make sense แล้วก็อย่างที่สองคือจาก storytelling เนี่ยมันต้องมี process ที่ดี process ที่ดีเราต้องแบบเริ่มจากเหมือน ground แล้วก็ค่อยๆสร้างขึ้นเลย อันนั้นมันจะเหมือนแบบโชว์ให้เหมือน professor เขารู้ว่าแบบอืมเรารู้วิธีการค้นคว้าหาข้อมูล แล้วเราก็รู้วิธีการแบบแปลงข้อมูล แล้วก็อย่างที่สามคือแบบความสวยงาม คือหลายคนอาจจะบอกว่าความสวยงามมันไม่ matter ในการส่ง
อืม
port มันควรเป็นงานอะไรก็ได้ที่แบบโชว์ความรู้แบบโชว์อะไร แต่คือความสวยงามยังไงมันก็แบบสำคัญในการที่แบบคุณครูเขาจะแบบจะมาดูงานเราอะถ้าไม่สวยเขาก็ไปเลือกคนที่สวยกว่าดูก่อน
จริงก็เป็นมนุษย์ทุกคนเนาะเราก็ต้องเลือกของที่มันสามารถสร้าง
ก็
beauty
ใช่
ให้ให้กับเราก่อนเนาะแล้วก็จริงๆแล้วความสวยก็อยากจะพูดเพิ่มว่ามันไม่ได้ถูกกำหนดในเรื่องของแบบต้อง drawing ให้สวยหรืออะไรให้สวยเนาะเออ
ไม่ใช่ drawing ให้สวย มันแค่ต้องจัดความ organize ของงานอะงานมันไม่ได้แบบ
อืม
มันไม่ได้สะอาดอะแต่ว่ามันมีความเป็นท่อนท่อนท่อนให้คนเขาดูเห็นว่า โอเค section นี้เป็น section text section นี้เป็นรูปภาพที่เล่าต่อแบบแต่ละอย่างในงานอะ
แล้วมันก็มีเสน่ห์ของมันเนาะในแต่ละคนที่เขาเรียกว่าเป็น identity ของเราอะคือความอะไรฟุ้งมันก็เป็นเสน่ห์รูปแบบหนึ่งความระเบียบก็เป็นเสน่ห์รูปแบบหนึ่งฉะนั้นมันเหมือน
ฟุ้งไป
modern พูดถึง modern art เนาะมันไม่ได้มีกฎระเบียบตายตัวแล้วแหละว่าการวาด
อืม
realism มันเป็นทางเดียวในการที่ทำให้งานสวย
อ๋อ อย่างที่สี่คือเราอย่าไปบอกคุณครูว่า อืม เราเป็นคน organize ของเก่งนะ เราเป็นคน manage time เก่ง เราต้องโชว์เขาใน port เลยว่านี่แหละมาแล้วเรา organize เสร็จเรียบร้อย
อ่ามันเป็น essential แล้วกันเนาะที่ทุกคนต้องมีในการเรียนดีไซน์นะครับแล้วจริงๆอยากรู้ว่าอนาคตของเราเนี่ยเราวางแผนจะไปยังไงต่อกับทางสายด้านนี้ทางสายสถาปัตย์เนี่ยเราแบบได้แผนไว้ไหม
ใช่ ใช่ ก็คือตอนนี้แบบถามรุ่นพี่หลายๆคนถามแบบพวกคุณครูถามแบบ professor เขาบอกเหนื่อยมาก แบบเรียนยังไงก็ต้องเหนื่อยแต่ก็คือแบบรู้สึกว่าเรียนเรียนไปก่อนคือชอบก็เรียนไปก่อนไม่ชอบเดี๋ยวค่อยมาคิดดูอีกทีหนึ่ง
โอเคจริงๆแล้วโมเมเนี่ยกำลังเรียนต่ออยู่ที่ Architectural Association ใช่ไหมครับหรือ เอ เอ นั่นเอง
ใช่
แล้วเราคาดหวังอะไรกับอ่า Foundation แล้วก็ที่จริงผ่าน Foundation ไปแล้วเนาะก็คือ Year one ใช่ไหมตอนนี้
เรียน first year เลยค่ะ
อ่ะโอเคแล้วเราคาดหวังในอีกสามปีข้างหน้าเนี่ยเราคาดหวังอะไรบ้างครับ
ก็คือไปถึงที่เลือก Architectural Association คือแบบรู้ว่าคนที่ไปเรียนที่เนี่ยคือเขาจริงใจอยากมาเรียนจริงๆเขาพยายามมาเรียน เขาแบบต้องทำดีที่สุดอะแล้วพอเราเห็นคนอื่นทำดีที่สุดของเขาอะเราจะแบบต้องรู้สึกเฮ้ยเราเป็นคนขี้เกียจนะแต่ว่าเพื่อนทำดีเราต้องทำดี แล้วแบบมันจะเกิดเหมือนความแข่งขันใน
อืม
field ที่มันแบบ friendly อะค่ะได้ความรู้จากเขาเขาให้ความรู้เราเราให้ความรู้เขามันก็แบบช่วยกันไปเรื่อยๆ
เห็นด้วยนะครับที่คือว่าแบบสังคมออกแบบในปัจจุบันถ้ามัน healthy จริงๆเนี่ยมันคือเหมือนแบบเราไม่ได้ pursue ให้งานของเราตอบโจทย์กับอาจารย์ที่สุดหรอกเพียงแต่ว่าอาจารย์เขาก็ advice ในในมุมมองหนึ่งของเขาที่เขาเห็นมากกว่าเราในช่วงอายุของเขาแล้วก็ประสบการณ์ของเขาฉะนั้นแบบเวลาเราได้
อืม
advice มาปุ๊บแล้วเราผลักงานตัวเองให้ให้ดีที่สุดในในช่วงเวลาหนึ่งเนี่ยพี่คิดว่าแค่นั้นก็เป็นสิ่งที่ อ่าทุกคนอยากให้เกิดสังคมแบบเนี้ยเราไม่จำเป็นต้องแบบแข่งขันกันว่าแบบใครอาจารย์ชมกว่าใครแต่มันเป็นเรื่องของแบบการพัฒนาตัวเองได้เร็วที่สุดเนาะแล้วถ้าเราได้โอกาสแบบเล่าเรื่องของสิ่งที่ได้จากโรงเรียนจาก Time Machine สักหนึ่งข้ออย่างเงี้ยเราได้เลยปะ
ก็รู้สึกว่ามันก็สนุกดีมีเพื่อนหลายแบบ ก็คือเลือกเพื่อนให้ถูกอะค่ะ
<laughs>
ไม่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 คือเพื่อนทุกคนดีหมดแต่ว่าคือแบบการทำงานของแต่ละคนไม่เหมือนกันถ้ารู้ว่าตัวเองเป็นคนพูดมากอ่ะก็ควรไปนั่งทำงานกับคนที่เงียบๆหน่อย
อ่า อ๋ออ่าฮะ
แต่ถ้ารู้ว่าตัวเองเป็นแบบคนที่เงียบๆอ่ะไม่ค่อยมีแบบไม่ค่อยคุยกับใครอะเราควรหาประสบการณ์ในทางนั้นเหมือนแบบไปคุยกับเพื่อนอ่ะหาไอเดียคุยกับเขาแล้วมันจะทำให้เหมือนแบบสมองเราวิ่งเร็วขึ้น
โอเคจริงๆดีไซน์มันก็เป็น diversity เนาะมันก็เหมือนแบบเราต้องเจอคนหลากหลายแต่ละคนก็จะ push งานดีไซน์ที่ต่างกันออกไปเราอาจจะได้เห็นภาพ
ใช่รู้สึกว่าแบบ even though ว่า like มันเป็น individual portfolio อะ like we shouldn't แบบทำแค่คนเดียวอะคือเราทำคนเดียวก็จริงแต่ว่า like we have to เหมือนแบบลองคุยกับคนอื่นให้เขาแบบบอกเราว่าอืมตรงนี้จุดนี้มันแบบ ไม่รู้เรื่องเลยตรงนี้แย่มากตรงนี้น่าเกลียดให้เขาพูดมาตรงๆแล้วก็รับอันนั้นไปแล้วเราก็ไปรีวิวงานใหม่เรื่อยๆอะค่ะ
อ่าโอเคก็เท่ากับว่าได้ได้หลาย opinion เข้าไปนั่นเองถูกต้องไหมครับ
ใช่มันเป็นงานกลุ่มที่เป็นงานเดี่ยว
โอเค